เธอมาดูไหมขัดฟันพลังงานน้ำกันค่ะ
ตัวเปลี่ยนระดับถึงสามระดับ เห็นไหมความแรงของน้ำเนี่ย อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม ซึ่งพอเธอกดแล้วเธอค่อยมากดตรงปุ่มนี้ ซึ่งน้ำมันก็จะออกมา อ่ะเดี๋ยวกดน้ำให้ดู เห็นนะ มีแรงมากเลยเห็นนะ โหอย่างแรง อันดับที่สอง มาดูเลเวลสองมั่ง มันก็จะเป็นพุ่งอย่างนี้ เห็นนะ พออันที่สาม อ่ะ โอเค แบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็ค่อยมาใส่ตรงปากของเรา ระดับไหนก็ได้ตามที่เธอสะดวก แล้วก็เข้าไปแล้วกดปุ่มข้างบน
ซึ่งมีถึง สี่ หัวฉีดก็คือหัวทำความสะอาดทั่วไป หัวทำความสะอาดเหงือก หัวจัดฟันหัวล้างลิ้นค่ะ
อืม โอเคเลยเธอ ไหมขัดฟันพลังงานนี้ดีมากๆ เธอต้องใช้นะ เธอไม่ต้องเข้าร้านหมอฟันเลย พวกคราบฟันคราบพลักเนี่ยออกหมด ดีจริงค่ะ